ในสนามนี้
ผมจริงว่าผมเป็นนักการเมืองหน้าใหม่นะครับแต่ถ้าให้พูดถึงว่าในสายตาของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครก็คงไม่ได้หน้าใหม่นะครับเพราะว่าตลอดระยะเวลา 30 ปีที่รับราชการมาก็คลุกคลีกับปัญหาของกรุงเทพเนี่ยมาค่อนข้างเยอะ
ครับ
ครั้งนี้เนี่ยผมถึงได้นำเสนอว่าการที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยอยู่ในกรอบคิดในกรอบในการเป็นผู้ว่าของคน 5 ล้านกว่าคนเนี่ยไม่น่าจะพอซะแล้ว ปัญหาต่างๆทุกครั้งที่มี การเลือกตั้งผู้ว่าทุกๆ 4 ปี และผมก็มีโอกาสติดตามดูมาอย่างตลอดเราไม่เคยละทิ้งปัญหาเก่าเลย ปัญหาเก่าเราไม่ได้เคยได้รับการแก้ไขให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเลยปัญหาพื้นฐานต่างๆยังมีอยู่ครบปัญหาคลาสสิกที่ท่านว่าเนี่ย
ครับ
ยังมีทุกครั้งจะต้องมานำเสนอในการหาเสียงของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั่นเพราะว่าอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร 44 อย่างในปัจจุบันนั้นค่อนข้างจะจำกัดด้วยตัวมันเองบวกกับงบประมาณที่ได้รับเนี่ยหรือว่ารายได้ของกรุงเทพมหานครเนี่ยค่อนข้างน้อย ปีนี้เนี่ยผมถึง นอกจากจะอาสาคืนความสุขสร้างรอยยิ้มผมถึงวางยุทธศาสตร์ในการจะพัฒนากรุงเทพของเราเนี่ย ร่วมกับรัฐบาลอย่างไร้รอยต่อเพราะผมตระหนักดีว่า ปัญหาหลายๆปัญหาหรือปัญหาแทบจะทุกปัญหาเนี่ยการที่จะปล่อยให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหรือสภากรุงเทพมหานครหรือผู้บริหารทั้ง50เขตเนี่ยดำเนินการแก้ไขไปโดยลำพังเนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญแล้วมีความสำเร็จเนี่ยค่อนข้างยากแต่ถ้าหากเราได้รับการสนับสนุนจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้รับการสนับสนุนจาก20กระทรวงได้รับสนับสนุนจากรัฐบาลอย่างเต็มที่เต็มกำลังแล้วเนี่ยการพลิกฟื้นปัญหาต่างๆของกรุงเทพมหานครนั้นก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นการเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้น
งานเมืองเป็นงานต่อเนื่องนะครับ
ครับ
นานๆนานทีจะเจอโครงการที่มันสำเร็จภายในวาระ
อืม
เดียวของผู้ว่า
ครับ
นะครับ ดังนั้น ในเมื่อมันเป็นงานต่อเนื่องส่วนใหญ่เนี่ยประสบการณ์เป็นเรื่องที่สำคัญครับ
ครับ
นะครับเรื่องหนึ่งแล้วก็ความคุ้นเคยก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันความคุ้นเคยอย่างในแง่ไหนความคุ้นเคยกับงาน
ครับ
นะครับแล้วก็ความคุ้นเคยกับคนรอไปก่อนเราร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
ครับ
รู้จักกันดีดังนั้นเนี่ยไม่ต้อง
ครับ
จะไม่มีปัญหาในการทำงานกับสภากรุงเทพมหานครเลยไม่ว่าจะเป็นสมาชิกจะมาจากพรรคใดนะครับ
ครับ ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือความคุ้นเคยกับข้าราชการประจำนะครับ
อืม
เราได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน
ครับ
ผ่านไฟผ่านน้ำมาด้วยกัน
อืม
เรารู้ใจของกันและกัน
ครับ
เราไว้ใจซึ่งกันและกัน
ครับ
เรา พอใจที่ทำงาน ร่วมกันนะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องที่สำคัญมากนะครับก็ ทั้งทุกเรื่องที่ผมได้กล่าวถึงเนี่ยมันเป็นทุน
อืม
ที่ตัวผมมีที่สามารถต่อยอดได้
ครับ อืม
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าบ้านเมืองจะสับสนในเรื่องการเมืองอย่างไร
อืม
ไม่ว่าจะเกิดสาธารณภัยอย่างไรผมยืนหยัดเคียงข้างพี่น้องประชาชนและทุกคน เห็นว่าผมรักกรุงเทพและผมก็เห็นว่า
ครับ
คนกรุงเทพนี่รักกรุงเทพจริงๆครับ
ครับ
นะครับทำให้กรุงเทพฟื้นขึ้นได้หลังจาก3วิกฤตนะครับ52 53 54อย่างรวดเร็วจนกระทั่งได้รับการยกย่องเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวที่สุด3ปีซ้อนนะครับ
เท่าไหร่
ก็ตามกรอบของกกต.ก็49 ล้านนะครับหรือ47 ล้านอะไรทั้งหมดนี้ครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องป้ายเรื่องอาสาสมัครเรื่องรถหาเสียงอะไรนี้แน่นอนครับว่าก็คงไม่มีผู้สมัครรายใดนะครับที่จะใช้งบประมาณเกินกว่ากรอบนี้นะครับแต่ผมเองก็จะพยายามใช้งบประมาณให้น้อยที่สุดนะครับ
ครับ
งบประมาณในการหาเสียงนั้นเราใช้อย่างจำกัดแล้วก็ภายใต้กรอบของกฎหมายแน่นอนครับอันนี้ก็
คราวที่แล้ว
เท่าไหร่
กกต.ได้กำหนดไว้30ล้านนะครับ
ครับ
และ พรรคก็ได้กรุณา จัดสรรงบประมาณให้ผมเท่านั้น
ครับ
แต่ว่าผมใช้ไป22คืนพรรคไปเกือบ7ล้าน
ครับ
นะครับปีนี้คงต้องใช้มากกว่า
ครับ
22เพราะว่าค่าตอบแทนอาสาสมัครเพิ่มขึ้นแล้วนะครับค่าเช่ารถก็เพิ่มขึ้นแล้วหลายสิ่งหลายอย่างมันเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
แต่ผมอยากขีดเส้นไว้ที่
อืม
30นะครับ คงไม่ใช้ถึง 30 แต่อยากขีดเส้นไว้ที่30 คือเท่ากับ
ก็ไม่ถึง ครับ
เพดานเมื่อ4ปีที่แล้วครับ
ที่เคยทำ
ครับ